Little Horror เด็กชาย ดวงจันทร์ กับเถ้าธุลีที่ไม่ใช่อะไรเลย เขียนโดย Hou Wei-Ling แปลโดย อนุรักษ์ กิจไพบูลย์ทวี บทที่หนึ่ง Little Horror ตื่น Little Horror ตื่น พร้อมกับเสียงคำรามอันกึกก้องกัมปนาท กรงเล็บสายฟ้าที่ปลายแหลมเป็นตะขอสีเงินวาว พุ่งตัวออกมาจากก้อนเมฆสีเทาขี้เถ้า ฟาดเปรี้ยงใส่ต้นไม้ใหญ่สามต้นในป่าจนล้มครืน ซ้ำยังระเบิดผิวดินไหม้เกรียมขึ้นจากพื้นเป็นกองใหญ่ ณ มุมหนึ่งของพื้นป่า ที่กรงเล็บสายฟ้าโบยฟาด ปรากฏเปลวไฟเล็กๆพวยพุ่งออกมาในทันใด อรุณสวัสดิ์ เด็กชายคนหนึ่งแผดเสียงดังกังวาน กระโดดขึ้นมาจากใต้ดิน ยืนตัวตรงแนว ปากที่บิดเบี้ยวของมันยังพ่นควันฉุยเป็นสีเทาอมม่วง ใช่แล้ว เด็กชายที่ทั่วทั้งตัวเต็มไปด้วยร่องรอยฟกช้ำและแผลเป็นก็คือ Little Horror Little Horror เกิดในตระกูล Horror Family ผู้มีหน้าที่ก่อวิบัติภัยทางธรรมชาติ สมาชิกของ Horror Family ทุกคน ญาติพี่น้อง ครอบครัว รวมทั้งตัวมันเอง ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่มอนสเตอร์ ไม่ใช่ภูตผี ตั้งแต่โลกใบนี้มีท้องฟ้า มีแสงแดด มีดวงดาว มีสายลม มีป่าไม้ มีลำธาร Horror Family ก็ดำรงอยู่แล้ว เพิ่งยืนตรงได้ไม่ทันไร Little Horror ก็บิดขี้เกียจ มันหาวเสียงดัง เปลวไฟเส้นหนึ่งพ่นออกจากปากของมันอีกครั้ง นี่คือเช้าตรู่ที่เป็นสีเทาโลหะ อากาศหนาวเย็น วัตถุทุกชนิดมีสัมผัสที่เยียบเย็น หนาวแข็งและคมบาด เพียงใช้ปลายแหลมของใบหญ้าที่ถูกแช่แข็ง ก็เพียงพอแก่การกรีดบาดใบหูเล็กที่อ่อนนุ่มของหมาป่าน้อย Little Horror รีบกลับมากินอาหารเช้า เสียงกรีดร้องแหลมสูงอันโหยหวน ฉีกกระชากไอเย็นของผืนป่า ถัดมา จรวดสีเทาโลหะ รูปทรงเรียวแหลม สนิมเกรอะกรังลูกหนึ่ง มุดลอดช่องว่างระหว่างต้นไม้ พุ่งใส่เด็กน้อยด้วยความเร็วสุดสะพรึง มาแล้ว Little Horror แหงนหน้าแผดเสียง กระทืบเท้าขวาเต็มแรง พื้นดินในป่าสั่นสะเทือน เกิดรอยแตกร้าวขึ้นหลายรอย ทำให้เหล่าแมลงที่อยู่ใต้ดิน เหล่านกกาที่เกาะอยู่บนต้นไม้พากันแตกตื่น บินหนี ป่าทั้งป่าเสมือนถูกครอบไว้ด้วยความโกลาหลของเสียงโหวกเวกและพายุแห่งเหล่าแมลงและสัตว์ปีก สูงขึ้นไปเหนือพายุแห่งเหล่าแมลงและสัตว์ปีก บนท้องฟ้าสีเทาโลหะเหนือพื้นป่า Little Horror ที่ปากพ่นเปลวไฟ ได้ขี่จรวดสีเทาโลหะลูกนั้น พุ่งทะยานเข้าสู่ก้อนเมฆสีเทาขี้เถ้า พร้อมเสียงหัวเราะ บทที่สอง อาหารเช้าของ Horror Family ได้แค่นี้หรือ แม่ของ Little Horror ใบหน้าสีเทาโลหะ ยืนทะมึงทึงอยู่หน้าเตา Horror ในครัว เตาที่หลอมขึ้นด้วยเหล็กกล้านี้ มีขนาดใหญ่โตจนจุสนามรบโบราณได้ทั้งสนาม มีเปลวไฟที่แรงกล้าลุกโชนตลอดปี ท่านแม่ตะเบงเสียงแหลม ตวาดใส่ Little Horror อย่างตำหนิ แล้วไม่กล่าววาจาใด
Sample complete. Ready to continue?